แซ่บๆ สลัดแซ่บๆ มาเด้อเบิดสุคน สบายดี มื้อนี้สิพามาเฮ็ดสลัดแซ่บๆ สลัดแบบลาวเนาะแซ่บๆเลย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยเนาะ สำหรับผักก็สิมีบักแตง บักเล่น แล้วก็ผักสลัดเนาะ ผักสลัดสะนาลี หยิบหนึ่ง หอมป้อมกำหนึ่ง หอมบั่วกำหนึ่ง สำหรับสลัดก็สิมีสามแนว อันนี้แม่นสลัดต้น สีขาวกับสีก่ำ สำหรับตัวนี้นะแม่นสลัดกรอบ ตามความมักเลยเนาะ แล้วก็สิมีถั่วดินคั่ว ซี้นหมู ซอย ให้มันได้แบบซี้เนาะ เพราะว่าสิเอาไปคั่ว แล้วก็สิมีไข่ต้ม ไข่ต้มโหลหนึ่ง ก็สิมาแยกไข่ แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันเนาะ จั่งซี้ แยกแล้วเลยเนาะ อันนี้แม่นไข่แดงไข่ขาว สำหรับไข่ขาวก็ให้ฝานเป็นแบบซี้ เพื่อว่าสิเอาโรยหน้าสลัดเรา ตัดสามส่วนจั่งซี้ก็ได้ละสำหรับสลัด หอมป้อม ผักบั่ว ผักสะนาลี ซอยให้มันพอดีคำ ส่ำนี้ เล่นเนาะ ซอยประมาณนี้ สำหรับผักซอยแล้วล่ะเนาะ บักแตง บักเล่น หอมป้อม ผักบั่ว สะนาลี แล้วก็สลัด ซอยแล้วเบิดละ บัดนี้ก็พักไว้ก่อนไปคั่วซี้นเฮาบาดนี้ ค้างหม้อขึ้นแล้วก็ทอกน้ำมันลงไปประมาณหกบ่วงตักกิน น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็เอาหัวกระเทียมสับลงไปกำหนึ่ง ผัดให้หัวกระเทียมมันหอม ผัดให้กระเทียมมันเหลืองหอมแบบสิเนาะ กระเทียมมันเหลืองหอมแล้วก็เอาซี้นลง ซี้นหมูเฮาลงไป แล้วก็สิปรุงเลย สำหรับการปรุงนี่ก็สิใส่น้ำหอยอยู่สองบ่วง สองบ่วงตักกิน แล้วก็น้ำซีอิ๊วกาภูเขาสองบ่วง น้ำปลาสองบ่วง แล้วก็สิมาใส่น้ำบักขาม ใส่น้ำบักขามอยู่สองบ่วง บ่วงตัวนี้เนาะเป็นตัวผอง บ่วงตักกินธรรมดา แล้วก็สิมาใส่น้ำตาล สำหรับน้ำตาลนี่สิใส่อยู่สองบ่วงสวดๆเลยแบบสิ แล้วก็สิมาใส่แป้งนัว ผงชูรสสิใส่อยู่ครึ่งบ่วงประมาณนี้ แซ่บและสำหรับประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาคั่วให้ซี้นเฮาสุกดี แล้วก็บักเล่นลงไปจักสองหน่วย คั่วให้บักเล่นเฮามันเปื่อยดี ก็สิเห็นว่าบักเล่นมันเปื่อยดีแล้วเนาะ ซี้นก็เริ่มสุกละ บัดนี้ก็สิมาใส่อันน่ะ ไข่ ไข่เหลืองที่เฮาแยกไว้ก่อนหน้านั้นเนาะ ปีปีให้ไข่มันแตก เฮาอยากฮูบน้ำได้จักหน่อยเฮาก็ตื้มน้ำเนาะ สิตื้มน้ำอยู่อันน่ะครึ่งถ้วย แล้วประมาณแปดร้อยมิลลิลิตรเนาะ ซ้ำนี้ ให้มันได้ฮูบแด่นะ สำหรับน้ำสลัดก็แล้วเลยเนาะ เหนียวเข้มข้นดี รสชาติเฮาก็ตื้มเอาตามที่เฮามักเลยเนาะ มักหวานก็ตื้มหวาน มักนัวก็ตื้มนัว แซ่บพอดีเลย อืม แซ่บละ บัดนี้ก็มอดไฟปะไว้ให้มันเย็นเนาะ สิตื้มบักนาวจักสองเปี้ยง เฮาปรุงเอาตามความเฮามักเลยเนาะ แซ่บพอดีเลย ปะไว้ให้เย็นแล้วก็สิไปคนใส่กับผักเฮา ผักทุกอย่างลงไปในชามเลย ป้อมผักบัวสลัด หลังจากผักลงแล้วเนาะ ลงชามแล้วก็สิมาโรยอ่ะน่ะ ถั่วดิน ถั่วดินคั่ว แล้วก็เปลือกไข่ที่เราซอยไว้หั่นเนาะ แล้วก็น้ำสลัด น้ำสลัดเข้มข้นลงไปเลย ยังฮ้อนอยู่หอยากละ มาที่กระพักไปให้มันเย็นจังน้อยเนาะ อยากแห้งแล้วเนาะบัดนี้ก็ซาวเลย แซ่บๆสลัดแซ่บๆมาเด้อเบิดสุคน